สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นรุ่น iPhone 14 pro max อาการเสียก็คือเปอร์เซ็นต์มันจะวับวาบ นะครับ เปอร์เซ็นต์วับวาบ เช่นแบตมีอยู่ 50% นะครับ แล้วก็อยู่ดีๆเครื่องดับไปเลย เครื่อง reboot นะครับ แล้วพอเครื่องเปิดติดขึ้นมาเนี่ย เปอร์เซ็นต์เหลือแค่ 10 20 นะครับเปอร์เซ็นต์มันจะแบบลวนๆเด้งๆขึ้นๆลงๆนะครับ แล้วก็แบตหมดเร็ว แบตหมดเร็วนะ แล้วทีนี้ก็ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ตัวนี้แบตเตอรี่ ที่เปลี่ยนไป แล้วก็ มาดูที่ตัวแบตนะครับ เนี่ยสุขภาพแบต ตอนแรกที่ลูกค้าเอามาเนี่ยสุขภาพแบตจะอยู่ที่ 80 กว่านะครับ 86 ตอนนี้หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ไป สุขภาพแบตขึ้น100เลยนะครับ เนี่ย สุขภาพแบต 100% เลยนะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นแบตตัวเก่านะครับ ก็คนที่มีอาการแบตบวมนะแบตบวมแบบบวมออกมาด้านข้างเลยนะครับ ด้านข้างจะปูดๆหรือแบตหมดเร็วนะครับ หรือว่าเปอร์เซ็นต์แบบบวาบเนี่ยก็เปลี่ยนแบตไปแล้วก็จะใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเช็คเครื่องให้ลูกค้านะครับ เบื้องต้น ตัวซิมนะครับซิมขึ้น3ขีดนะ เนี่ย
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม
ลำโพง
1506 สวัสดีครับ
ใช้งานได้นะครับ
For English, please press 9.
ลำโพงล่าง อันนี้ลำโพงบน
สำนักงานประกันสังคม กด 1 กรมการจัดหางานกด
เนี่ย
2
รีวิวแบบเป็นต้นคลิปนะครับ อันนี้ก็คือเช็คเครื่องให้ลูกค้า ปุ่มลดเสียงกดได้นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้ สั่นนะครับ สั่น สั่นทำงาน ล็อกหน้าจอนะครับ กดได้ ใส่รหัสก่อน ที่ ต่อไปนะครับก็ หน้าจอนะครับ สัมผัสหน้าจอ สัมผัสหน้าจอได้นะครับ นี่หน้าจอ โอเค เนี่ยทูโทนขึ้นนะครับ ลดแสงเพิ่มแสง อันนี้ลูกค้าติดฟิล์มกันคนแอบมองไว้นะครับ ได้ แล้วก็ แฟลชไฟฉายใช้งานได้ กล้องนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง กล้อง นี่เป็นกล้องหลังนะครับ เช็คกล้องแล้วก็เช็คไมโครโฟนไปด้วย นี่กล้องหลัง ตัวปกตินะครับอันนี้ตัว เลนส์วายเลนส์วายยังปรับไม่ได้ คูณ2นี่คูณ2นะครับ อันนี้คูณ3โอเค อันนี้เลนส์วาย 0.5 นี่ 0.5 นะครับใช้งานได้ 0.5 1 นี่ 2 3 3มันต้องถ่ายไกลๆนะนี่มันซูมไกลนะ โอเค กล้องหน้านะครับ อันนี้เช็คกล้องหน้า ทดสอบกล้องหน้าทดสอบใหม่เช็คเช็คฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค แล้วก็ลองเปิดดู ทดสอบกล้องหน้าทดสอบใหม่เช็คเช็คฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คอันนี้เช็คกล้องหน้า ทดสอบ นี่ 0.5 นะครับใช้งานได้ นี่ นี่เป็นกล้องหลังนะครับ เช็คเช็ค เช็คกล้องแล้วก็เช็คไมโครโฟนไปด้วย นี่กล้องหลัง ตัวปกตินะครับอันนี้ตัว เลนส์วายเลนส์วายยังปรับไม่ได้ คูณ2นี่คูณ2นะครับ อันนี้คูณ3โอเคใช้งานได้นะครับ ต่อไปไมโครโฟนบันทึกเสียง ลูกค้าลบแอปบันทึกเสียงไปนะครับ ไม่มีนะไม่มีตัวทดสอบไมค์นะ อ้อ ภาษาอังกฤษ โอเค เป็นภาษาอังกฤษนะ ฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนเช็คไมโครโฟนเช็คตัวแอปบันทึกเสียงเช็คไมโครโฟนต่างๆฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3เช็ค ฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนเช็คไมโครโฟนเช็คตัวแอปบันทึกเสียงเช็คไมโครโฟนต่างๆฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3เช็ค ต่อไปเช็คสแกนหน้านะครับ ตัวสแกนหน้า Face ID Face ID ไม่มีเพิ่มนะครับ เช็คไม่ได้ต้องให้ลูกค้าเช็คเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเช็คสแกนหน้าให้ได้นะครับ โอเคก็ ประมาณนี้ Wi-Fi Bluetooth ใช้งานได้นี่เปิด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้เดี๋ยวก็ส่งกลับให้ลูกค้าใครสนใจติดต่อที่ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับขอบคุณมากครับ